วันนี้จะมารีวิว bobbibrown เราสั่งช่วงโปรคุ้มมาก สั่งแป้งพับแล้วก็คอนซีลเลอร์ มาดูกัน ทางแบรนด์แพ็คดีมาก แกะออกมาก่อน เราซื้อได้แถมอายแชโดว์แล้วก็ลิปสติกหนึ่งแท่ง มาดูสีกัน ว่าที่แถมเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นอายแชโดว์สติ๊กสีออกชมพูนุดๆที่ได้แถมมานะ อันนี้จะเป็นลิปสติกสีออกแดงๆ matte matte ส่วนอันนี้ซื้อเป็นคอนซีลเลอร์สี sand เห็นเขาว่าเนื้อดีมาก ส่วนตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นสี warm sand สีสวยสำหรับสาวผิวขาวเหลือง เนื้อดีมาก เนียนมาก ใครใช้แล้วติดใจแน่นอน